สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เมเนซ่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมย์มาหน้าแบบยังไม่เต็มแบบสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะต้องมีนัยยะสำคัญแน่นอน เพราะว่าวันนี้นะคะเมย์แต่งหน้าเต็มไม่ได้เพราะเมย์ต้องการจะมารีวิวเจ้านี่เลยค่ะ Pokémon Cushion Blusher ค่ะจาก karmart นั่นเองค่ะ ซึ่งมีวางจำหน่ายนะคะอยู่ใน 7-11 ทุกสาขา และขอบอกเลยว่าอันนี้นะคะสองอันนี้เมย์ไปหามาได้ตอนตี 3กว่าๆนะคะ ซึ่งเมย์บอกเลยว่าเมย์ไม่ได้แบบไปเซเว่นเดียวแล้วเจอนะคะ เมย์ตะเวนหาทั้ง2-3เซเว่นนะคะ กว่าจะเจอทั้ง2สีนี้นะคะโหแบบหายากมากๆเพราะว่ามันฮอตฮิตสุดๆ เพราะอะไรเหรอ ดูสิ packaging น่ารักขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วค่ะ ซึ่งคูชชั่นที่เมย์พูดถึงไปนะคะ ก็เป็นคูชชั่นในลายโปเกมอนน่ารักแบบสุดๆไปเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะใน7-11มีลายโปเกมอนแบบนี้ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันค่ะ แต่ว่าเมย์ไม่ได้หยิบ 1 ชิ้นมานะคะ เหตุผลเพราะว่ามันเป็นคูชชั่นที่เป็นที่มันเป็นแบบรองพื้นค่ะ ซึ่งเป็นสีเบอร์ 24 ที่เมย์เคยรีวิวไว้แล้ว เดี๋ยวเมย์จะกดไว้ให้เพื่อนๆนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในปุ่ม i ค่ะ เพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้เมย์ก็เลยจะพูดถึงแค่ blush on หรือ blusher 2อันนี้เท่านั้นค่ะ ซึ่ง cushion blusher นะคะที่เป็นออนไลน์โปเกมอนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันค่ะ สีแรกนะคะ สีในมือเมย์ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ Lolli Peach นะคะ ก็จะเป็นสีแบบอมส้มสีพีชพีชนะคะ ส่วนเบอร์นี้นะคะ โหสีชมพูแปร่นขนาดนี้นะคะ ก็ชื่อ Sugar Pink นั่นเองค่ะ ก็เป็นชื่อสีที่แบบน่ารักก็แพ็กเกจก็โอ้โหน่ากินมากโอ้ยไม่ใช่น่าเอามาใช้มากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งราคาจัดจำหน่ายนะคะ ก็จะอยู่ที่อันละ 169 บาทนั่นเองค่ะ มาเรามาลองประสิทธิภาพทั้ง 2 อันลงบนแก้มของเมย์ทั้ง 2 ฝั่งเลยดีกว่าค่ะว่าสีที่ได้ออกมาแล้วแบบ มันจะน่าสวยมันจะสวยขนาดไหนค่ะ โดยสีแรกที่เมย์จะแกะนะคะ นั่นก็เป็นเบอร์สี 03 นะคะ Lolli Peach สีพีชพีชสีอมส้มแบบนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งกล่องมาในแพ็กเกจสีเหลืองแล้วก็มีป้ายแบบนี้นะคะ สีส้มๆอยู่ข้างบน มาแกะไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ คืออันนี้เมย์ยังไม่ได้แกะเลยจริงๆนะ มาแกะพร้อมเพื่อนเลยเป็น first impression แบบ สุดๆไปเลยอะ นี่พอแกะออกมาก็จะเป็นลายแบบนี้นั่นเองค่ะทุกคน คือมันน่ารักมาก กรีดร้องเสียงดังมากจริงๆ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันข้างในเลยนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้เฮ้ย ข้างในมีความมีกิมมิคเป็นแบบโปเกมอนน่ารักน่ารักเป็นตัวแบบพัฟนะคะ cushion นั่นเอง เป็นลายโปเกมอนแบบนี้ดูดิโอ้ยดีงามมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาแกะให้ดูข้างในกัน นี่ข้างในนะคะ เมย์ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ นี่สีชมพูแจ่มจะแจ่มเต็มว้าวมากทุกคน เดี๋ยวเมย์จะสวอชที่แขนให้ดูก่อนนะคะ ว่าสีที่ได้มันเป็นประมาณไหนนะคะโอ้เนื้อเขาแน่นมากคือแตะไปนิดเดียวอะ่ะข้อควรระวังเลยนะ เพราะว่ามันสีเยอะขึ้นมาเยอะมากเลยเดี๋ยวเมย์จะป้ายให้ดูนะคะ นี่ดูสิ อันนี้คือสีเบอร์ 03 นะคะ Lolli Peach มาลองที่แก้มฝั่งซ้ายของเมย์ดีกว่า ก็จะเป็นขวามือของเพื่อนใช่ปะเออฝั่งเนี้ยมาลองฝั่งนี้กันเลยดีกว่า อุ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ ชอบพับอ่ะ คือเขามีกระจกให้ด้วยนะทุกคน แต่ว่าต้องดึงพลาสติกออก ชิว นี่ ดูอย่างนี้ก็ได้ เอ้ย กระจกเรียวอยู่นะคะ นี่เมย์แตะมานิดเดียวเองนะ คือแบบพับมัน คือแบบ cushion อะมันค่อนข้างแน่นมากๆเลยนะ เมย์จะแตะลงไปที่โหนกแก้มนะคะทุกคน นี่คือสีที่ได้นะ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะซูมให้ดูชัดๆนะคะ นี่จะได้แบบนี้เลยทุกคน คือมันดูแบบ ระเรื่อระเรื่อแบบส้มแบบกำลังดีมากๆ มันไม่ได้ให้สีที่แบบพออยู่ที่แก้มเราแล้วมันให้สีที่จัดจ้านจนเกินไปนะคะ ก็คือถึงแม้ว่าแตะมาที่พับแล้วมันจะให้ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะก็จริงนะ แต่ว่าพอลงที่แก้มแล้วมันก็พอดีนะ สีผิวแบบ กำลังสวยเลยแหละไปดูอีกสีกันดีกว่า มาถึงสีที่ 2 กันบ้างนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 401 ค่ะ Sugar Pink สีชมพูเปร่นๆแบบนี้เลยค่ะ มาแกะด้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะ พอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นปิกาจูแบบนี้นั่นเองนะคะ packaging เป็นสีชมพูน่ารักสดใสมุ้งมิ้งจุกกระดิ่งกิ้งกุ้งอีกแล้วอ่ะเฮ้ยไปแกะดูแม้ว่าข้างในน่าจะเหมือนกันนะคะทั้งสองสีใช่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีพับแบบแล้วก็แกะพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ สีก็จะโอ้โห ชมพูทุกคนชมพูมากเลย เดี๋ยวเมย์จะแตะแล้วก็สวอชที่แขนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ นี่นะคะ เป็นสีชมพูแบบน้องนมอ่ะ นี่สีที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาเรามาลงที่แก้มเมย์กันเลยดีกว่าค่ะ อย่าลืมเอาแบบฟอยล์ที่แบบกันกระจกออกด้วยนะ เพราะไม่งั้นทุกคนก็จะมองไม่เห็นกระจกนะคะ เพราะมันมัวมาก แต่พับมันค่อนข้างเล็กมากๆเลยนะ นี่คือสีที่ได้นะคะ จากการกดแค่1ครั้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นสี 01 ค่ะ Sugar Pink นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ามันแอบมีความเป็นชมพูนมๆนะคะ แต่ในความรู้สึกของเมย์อะเมย์บอกตรงๆเลยว่าสีนี้มันค่อนข้างอ่อนมากๆเลยพอทาไปที่สีผิวของเมย์แล้วอะเมย์รู้สึกแบบไม่รู้สิเมย์ไม่ค่อยโดนใจสักเท่าไหร่ปะเราไปสรุปภาพรวมกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาสรุปนะคะ first impression ของ Pokémon Cushion Blusher กันดีกว่าค่ะสำหรับ Cushion Blusher นี้นะคะ ถามเมย์เลยแบบตรงๆ เราจะพูดกันแบบเอาเข้าใจง่ายๆเลยค่ะว่าชอบไม่ชอบดีไม่ดียังไง ถ้าส่วนตัวนะคะเมย์ถือว่าให้คะแนนเนี่ยเต็ม 5 เมย์ให้ประมาณ 3.5 เลยนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคสูงไปนิดนึงนะคะ ในปริมาณที่มันเล็กขนาดนี้นะ แต่ว่า สีที่ให้มามันมีให้เลือกอยู่แค่ 2 สีใช่ปะคะ แล้วสีหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติว่าในความรู้สึกของเมย์สีผิวแบบเมย์เนี่ยโทนของเมย์เนี่ยเมย์รู้สึกว่าสีพีชนะคะ 03 เนี่ยมันเข้ากับสีผิวเรามากกว่าสีที่เป็น 01 เบอร์ pink อันนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันดูจะนมแบบนมมากจนเกินไป จนพอเราทาไปแล้วเนี่ยสีมันดูเป็นเขาเรียกมันไม่ได้เข้ากับเฉดสีผิวของเราด้วยความที่เมย์เป็นคนโทนเหลืองมากๆด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็สีผิวเนี่ยไม่ได้เป็นคนขาวด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีนี้ทาไปมัน ค่อนข้างจะกลืนแล้วก็มันดูไม่ค่อยแบบธรรมชาติสักเท่าไหร่ แต่ว่าสีส้มวันนี้ให้ความที่เป็นธรรมชาติแบบส้มระเรื่อแล้วก็ส้มแบบไม่นมจนเกินไปที่ให้ความรู้สึกแบบแก้มมันมีความสุขภาพดีแล้วก็ดูสวยฉ่ำวาวดีมากๆเลยค่ะ คือถ้าให้คะแนน 2 ตัวนี้นะเมย์ขอแยกให้คะแนนเลยดีกว่า เพราะว่าเมย์ให้คะแนนเท่ากันไม่ได้จริง ๆ ค่ะสำหรับ packaging เมย์ให้ไปเลยเต็ม 5 นะคะ เพราะว่ามันน่ารักกุกกิ๊กขี้หนูค่ะโนเนะมากๆเลย คือสมควรแก่การที่เราจะเอาเก็บเข้ากูแล้วก็แบบ เชิดชูไว้แบบว่าเก็บไว้เป็นคอลเลกชันแบบน่ารักน่ารักกุกกริกอะไรอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงความรู้สึกที่ถ้าใช้เอาที่แบบทั้งได้ทั้ง packaging ที่สวยแล้วก็ใช้งานได้ดีสีที่น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆทุกสีผิวเมย์แนะนำเป็นสีพีชอันนี้นะคะ น่าจะเข้ากับสีผิวทุกๆสีผิวมากกว่าแล้วก็เพื่อนๆน่าจะชอบสีนี้มากกว่าด้วยค่ะ แต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกอย่างนะคะก็เป็น opinion ของเมย์เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเมย์นะคะ เป็นรสนิยมความชอบของเมย์นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะเมย์ก็แนะนำนะคะ ให้ลองไปหาซื้อดูนะคะ ที่7-11 ทุกสาขาค่ะ แต่ว่าต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่ามันหายากมากมากสำหรับวันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่งหน้าเต็มขนาดนี้แล้วขอตัวไปดินเนอร์กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ